แรงงานลาวเฮลั่นเมื่อฮู้ว่าประเทศไทยรับแรงงานอีก ก็ตามที่ฮู้แล้วครับทุกคนครับ กับกระแสแรงงานลาวที่ว่าจะไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย บอกเลยว่าตอนนี้เข้มงวดขึ้นเยอะมาก บ่ว่าจะแรงงานลาว แรงงานเขมร หรือว่าแรงงานพม่าครับ บอกเลยว่าจะต้องผ่านขั้นตอนอย่างหลายๆ อย่าง ตามที่ทุกคนฮู้เรื่องผ่านมานั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวพิมขอแสดงความยินดีกับแรงงานลาว หรือว่าแรงงานต่างชาติที่ว่าจะไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเปิดรับสมัครแรงงานจำนวน 5 ตำแหน่งที่ว่าสามารถเข้าไปทำงานได้ครับพี่น้องครับ และจะมีตำแหน่งใดแด่ ฝากกดติดตามก่อนจะเข้าไปดูคลิปครับพี่น้องครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิป ฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลยว่าตำแหน่งที่ว่าว่างงาน และก็จำนวนแรงงานที่ว่าเขาจะรับเข้ามีทั้งหมดประมาณกี่คนนะ มีทั้งหมดกี่คน เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวพิมจะมาบอกครับพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวเฮาไปฮู้จักกันเลย บอกเลยว่าตำแหน่งที่ว่าเขาจะรับนี่มีเยอะมากนะ มีทั้งหมด 525,448 อัตรา ซึ่งว่าจะมีดังนี้ครับพี่น้องครับ ตำแหน่งว่างงานทั่วประเทศ 5 อันดับแรก 1 แรงงานด้านการประกอบ 99,775 อัตรา 2 แรงงานบรรจุภัณฑ์ 75,759 อัตรา 3 พนักงานขายโฆษณา 59,797 อัตรา 4 เจ้าหน้าที่สำนักงานอื่นๆ 14,392 อัตรา 5 เจ้าหน้าที่คลังสินค้า 14,096 อัตรานะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งว่างงานทั่วประเทศ 5 อันดับแรกครับพี่น้องครับ และต่อไปเราไปดูความต้องการในการจ้างงานของนายจ้างนะ จำแนกตามประเภทกิจกรรม 5 อันดับแรก 1 กิจกรรมการผลิตจำนวน 240,747 อัตรา 2 กิจกรรมการค้าขายส่งและขายปลีก การซ่อมรถยนต์ การซ่อมยานยนต์จำนวน 105,220 อัตรา 3 กิจกรรมที่พักแรมและบริหารอาหารจำนวน 28,456 อัตรา 4 กิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการจำนวน 24,940 อัตรา 5 กิจกรรมการก่อสร้างจำนวน 24,686 อัตรานะ อันนี้ก็ความต้องการในการจ้างงานครับพี่น้องครับ ถ้าว่าคนลาวได้ดู หรือว่าแรงงานลาวได้ดูคลิปนี้ก็เตรียมตัวเลยนะทุกคนนะ ส่วนผู้สมัครงานครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ ผู้สมัครงานได้รับการบรรจุงาน จำแนกตามอาชีพ 5 อันดับแรก 1 แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์จำนวน 6,120 คน 2. แรงงานด้านการ 25,387 คน 3. พนักงานขาย พนักงานขายโฆษณา ตัวแทนฝ่ายขายจำนวน 16,285 คน 4. เจ้าหน้าที่สำนักงานอื่นๆจำนวน 6,889 คน 5. เจ้าหน้าที่คลังสินค้าจำนวน 5,227 คนนะ นี่แหละครับ ซึ่งว่าบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆนะ สำหรับแรงงานลาวที่ว่าจะไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ว่าบ่าวพิมพ์มาต้องมาฝาก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกตึมหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ ผลปฏิบัติการการจัดหางานในประเทศ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เดือนตุลาคม 65-19 พฤษภาคม 66 ตำแหน่งงานว่างจำนวน 525,448 อัตรา ซึ่งว่าบ่าวพิมก็ต้องขอขอบคุณแทนแรงงานลาวด้วยนะ ที่ว่ามีการประกาศแจ้งการออกมาต้องการแรงงานถึงห้าตำแหน่ง และก็เป็นจำนวนคนที่ว่าเยอะมากนะ ถึง 500,000 กว่าคนเลยครับ บอกเลยว่าเป็นจำนวนแรงงานที่ว่าเขาต้องการเยอะจริงๆนะ ถ้าคนใดที่ว่าได้ดูคลิปของบ่าวพิมก็รีบไปเลยครับพี่น้องครับ กรมการจัดหางาน ชวนผู้ที่กำลังมองหางานเข้าชมและสมัครงานที่ต้องการในงาน Job Expo Thailand 2023 ซึ่งมีตำแหน่งงานทั้งในประเทศและประเทศอื่นๆ จำนวนมาก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บางนา กรุงเทพมหานคร วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2566 เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะ ก็นี่แหละครับทุกคน รายละเอียดที่ว่าบ่าวพิมพ์มาบอกทุกคนในวันนี้นะ บอกเลยว่าเป็นข่าวดีนะ ซึ่งว่าก็ตามดราม่าที่ผ่านมานะ ก็บอกเลยว่าเป็นดราม่าที่หลายๆคนคิดผิดนะ กับการบอกว่าไทยจะไม่รับแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาติอีกแล้ว บ่ว่าจะเป็นลาว เขมร อีกหลายๆประเทศที่ว่าจะเข้าไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วทุกคน ก็คือว่าเพียงแค่เขาเปลี่ยนที่ยื่นเอกสาร ให้เปลี่ยนไปตามแต่ละจังหวัด ถ้าว่าใครทำงานอยู่ที่จังหวัดอะไรก็สามารถไปยื่นเอกสารอยู่ที่จังหวัดนั้นๆได้ เพราะว่าผ่านมาก็มีคนเข้าใจผิดว่าประเทศไทยไม่รับแรงงานลาวและเขมรแล้วนะ แต่นี่ก็มื้อนี้บ่าวพิมก็มีข่าวดีมาบอกครับพี่น้องครับ แรงงานลาวที่ว่าไปทำงานอยู่ที่เมืองไทย ก็บ่าวพิมก็ขอฝากนะ ถ้าว่าได้เข้าไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ตั้งใจทำมาหากิน ทำมาหาเงิน ตั้งใจทำงาน เก็บเงิน ประหยัด อย่ากินฟุ่มเฟือยครับใช้จ่ายแบบประหยัดนะแล้วก็ถ้าว่ามีตังค์เยอะๆแล้วก็ฝาก ส่ง ให้ครอบครัวอยู่ที่บ้านนะกลับมาบ้านก็ขอให้มีตังค์เยอะๆแล้วก็ทำงานเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็ของนายจ้างทุกคนครับครับและการมื้อนี้คุณพิมพ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าเข้ามาดูคลิปของคุณพิมพ์เด้อพี่น้อง และก็รอติดตามคลิปต่อไปนะว่าพิมพ์จะเอาอะไรมาต้อนมาฝากครับพี่น้องครับมื้อนี้คุณพิมพ์ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณจริงๆเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย